เป็นถ้ำสุกรขาตา เป็นสถานที่ พระสารีบุตรได้สำเร็จอรหันต์ หลังจากที่ท่านบวชมาแล้ว สิบห้าวัน พระโมคคัลลานะเจ็ดวันอยู่ถ้ำกาลศิลาสำเร็จอรหันต์ พระสารีบุตรนั้นสิบห้าวัน หลังจากที่ท่านมาพัก ที่ถ้ำคางหมูแห่งนี้ พระพุทธเจ้าก็ประทับตรงนี้ คือแต่ก่อนนี้มันก็จะต่ำต่ำแต่ว่าก็ถมดินขึ้นมาเฉย แล้วก็ หลานของท่านชื่อว่าทีฆานะขะ ได้ออกติดตามมาเพราะว่า พระสารีบุตรนั้นได้มา ไปบวชในสำนักของอาจารย์ฉันชัย บวชสำนักของอาจารย์ฉันชัยแล้วก็มา มาบวชในสำนักของพุทธเจ้า หลานท่านก็เลยไม่พอใจไม่พอใจ เมื่อไม่พอใจก็ตามคุณลุงมาตามคุณลุงมาได้เห็นคุณลุงนั่งอยู่ กับพุทธเจ้าก็เลยพูดว่า สิ่งที่คุณลุงทำเนี่ยข้าพเจ้าไม่พอใจ พระพุทธเจ้าก็เลยแสดงเวทนาเวทนาปริกหสูตร พูดถึงเรื่องของสุขเวทนาทุกขเวทนาและก็ ไม่สุขไม่ทุกข์ จะทำยังไงเราจะไม่ติดอยู่ในสุข จะทำยังไงให้ ไม่เดือดร้อนในทุกข์ทำให้จิตมันเหนือสุขเหนือทุกข์ให้ได้ เมื่อเราทำอย่างนี้ได้เราก็จะทำให้เป็นผู้ที่ไม่ปวดหัว ไม่ตัวร้อน ไม่ได้กังวลกับ สิ่งต่างๆถ้าพูดถึงตามหลักก็คือ พิจารณาสติปัฏฐานสี่ก็คือเรื่องของ กาย เวทนาจิตธรรม กายเราก็ประกอบด้วยธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟ คือธาตุทั้งสี่ เมื่อรู้ว่ามัน มีความเกิดขึ้นแล้วก็มีความ เปลี่ยนแปลงเปลี่ยนไป เราก็ ไม่ได้ยึดติด อาศัยร่างกายเพื่อจะให้ ได้ รับบุญกุศล เราจะเป็นผู้ที่เรียกว่าเข้าใจในกาย เวทนาก็เหมือนกันสุขเวทนาทุกขเวทนา ถ้าเราไม่ติดในสิ่งเหล่านี้เราก็สามารถที่จะ ไม่ไป เจ็บปวด ในความทุกข์ต่างๆแล้วก็ จิตจิตเราก็เหมือนกันเมื่อเรารู้จิตเราเราก็จะ เป็นผู้ไม่ไม่หลงในวัยบางทีเราก็หลง หลงในความเป็นหนุ่มสาวทั้งความเป็นผู้มี อันจะกินหรือว่าหลงใน ทรัพย์สมบัติ เพราะว่าการหลงก็ทำให้มัน จิตใจเราไปติดไปหลงบางทีก็ไปติดอยู่ในลูกในหลานในทรัพย์สมบัติก็ จิตก็จะไปผูกครับไม่ผูกแม้แต่ มีพระสงฆ์รูปหนึ่งท่านได้จีวรมา ได้ผ้าไหมมาแล้วก็ให้พระช่วยกันทำ สุดท้ายก็ พอทำเสร็จท่านก็ได้ ดีใจในจิตจิตมันติดนะ แต่แล้วท่านทานฉันอาหารที่นี่มันไม่ย่อยท่านก็เลยมรณภาพ พอไปติดอยู่ในจีวรก็เกิดเป็นเลน วิ่งไปวิ่งมาทีนี้ตามยิงผ้าที่พระสงฆ์ มรณภาพจะต้องแบ่งครับกำลังจะตัดแบ่งแต่ว่า เลนที่เป็นพระที่มาเกิดเป็นเลนก็วิ่งไปวิ่งมา ว่านี่เป็นของฉันทำไมพระจะมาตัดมาอะไรพระพุทธเจ้าจึงบอกว่าอย่าพึ่ง อย่าให้พึ่งให้พระสงฆ์นั้นตัดจีวรเพราะว่าเจ้าของเขายังไม่ได้ เขายังเป็นเลนอยู่นะครับให้ครบเจ็ดวันจึงได้ตัด จึงได้ถามว่าทำไมถึงไม่ให้ตัดผ้าก็บอกว่าเจ้าของเขายังไม่ได้ไปเกิดครับ ยังเกิดเป็นเลนอยู่ฉะนั้นก็ มันก็สามารถที่จะติดได้ติดได้ฉะนั้นก็จิตเราก็เป็นส่วนสำคัญที่จะ ไม่ให้หลงไม่ให้ มัวเมาในส่วนต่างๆ เมื่อเราไม่หลงแล้วก็รีบเร่งขวนขวายสร้างบุญสร้างกุศลนะครับ แล้วก็ธรรมะก็คือโสดาบันสกิทาคาอนาคาอรหันต์นั้น อันนั้นก็เป็นส่วนสำคัญฉะนั้นเราได้มาแล้วก็จะได้บูชาสักการะที่ถ้ำสุกรขาตาหรือถ้ำคางหมูสถานที่ พระสารีบุตรท่านได้สำเร็จอรหันต์นะครับ